ข้าเห็นชะตากรรมของเจ้า มันไหลเรื่อยราวสายน้ำทอดยาวอยู่เบื้องหน้า ข้าเห็นความปรารถนาของเจ้านำพาเจ้าให้จากบ้านมาแสนไกลสู่ดินแดนแห่งอำนาจ ความลี้ลับ และตำนาน แต่เจ้ากำลังซุกซ่อนอะไรบางอย่าง เจ้าเดินเคียงข้างเงามืด เจ้าตามหาสิ่งใดกัน ข้าเห็นการพิชิตศึก ข้าเห็นศัตรูของเจ้า การดิ้นรนต่อสู้ ความกังขา ความรุ่งโรจน์รอเจ้าอยู่เอวัว แต่ราคาที่เจ้าต้องจ่าย คือทุกสิ่ง ข้าเห็นทุกอย่าง โลหิตและเปลวเพลิง ความภักดีและครอบครัว การทรยศความหิวกระหาย สงครามคุกรุ่นในตัวเจ้า และแค่เกียรติยศก็ไม่เพียงพอ